สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวแว่นของ Armani นะคะ ตัวนี้จะเป็นกรอบพลาสติกนะคะ ขาเป็นโลหะนะ ดีไซน์เป็นลายกระแบบนี้ โดยตัวกรอบนะคะก็จะมีประกันจากบริษัท Luxottica นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบรับประกันของ Luxottica นะคะมีรายละเอียดด้านใน นอกจากมีใบนี้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีใบรับประกันจากทางร้านด้วยนะคะ มีรายละเอียดอยู่ด้านหลังเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะแว่นทำเป็นเลนส์ progressive นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ตัวท็อปของ Essilor นะคะ ชื่อว่า เอ็กซ์ อาร์ Series นะคะ เลนส์ตัวนี้เนี่ยจะสามารถมองได้ สอง ระยะทั้งใกล้และไกลนะคะ เขาจะมีการ์ดรับประกันเลนส์มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดค่าสายตาค่ะ นี้ นี่ก็จะเป็นการ์ดที่มากับตัวของเลนส์นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นซองเลนส์นะคะ ก็จะมีบอกขวาซ้ายด้วยนะคะ มีค่าสายตาอยู่หน้าซอง แต่ว่าค่าสายตาก็มีอยู่ในการ์ดอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น warranty ระดับโลกของ Essilor นะคะ เขาการันตีว่าใส่ไม่ได้ภายใน หกสิบ วันสามารถเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะคะ